สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามร้อยเอ็ดหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ เพจกอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเด้อเขาไปติดตามให้นะครับพี่น้องก็ได้เป็นกำลังใจให้ผมหาควายถูกๆมาฝากพี่ฝากน้อง ในราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับห้อยก้อยเก่านะครับพี่น้องเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกับหอยกอยบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยที่เก่าค่ะกับในเสาร์วันที่ 24 เมษายน พศ 2568 ค่ะ
มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 24 เมษายน 2568 แล้วเนาะห้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้คือได้ยินข่าวว่าสิมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่น้องกันมาห้อยก้อย
มื้อนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่น้องชาวเกษตรกรเลยค่ะมื้อนี้
คือผู้ใดมีควายผูรอควายผูใหญ่ควายแม่มันแม่นบ่ห้อยก้อย
ค่ะ
เอามานำแลกเปลี่ยนแล้วก็ตื้มเงินได้เนาะห้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับโอ้มื้อนี้ ห้อยก้อยว่าสิมีของดีมาเปิดแบ่งพี่น้องในราคาเกษตรกรจับต้องเลยครับเอามื้อนี้มาเปิดจากรายการห้อยก้อยมื้อนี้
แม่นี่17ค่ะท้องเป็นสยาม7เดือนค่ะ
แม่นี้สูง 147 ท้องกับเจ้าพ่อเพชรสยามได้ 7 เดือน บาดนี้เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อใดเชื้อสายเป็นได้ห้อยก้อยครับ
เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อเก่าเจริญค่ะ ฟันแท้3คู่ค่ะ
เป็นลูกสาวพ่อเก่าเจริญ ท้อง7 เดือนกับเจ้าเพชรสยาม
ค่ะ
ฟันแท้
ฟันแท้3 คู่ค่ะ
3 คู่นะครับเนาะโอ้ ของงามๆจังซี่ห้อยก้อยสิแนะนำพี่น้องเข้าจังได๋ห้อยก้อยตัวนี้ครับตัวงามจังซี่ครับ
ก็เก็บของไปเรียนนะคะโครงสร้างดีค่ะ อ้างลึกหนาดีค่ะ
โครงสร้างดีอ่างหนาลึกด้วยครับเนาะป๊าดบ่งความใหญ่ความงามครับพี่น้องเป็นกล้วยสีดอกเหล้างามเนาะห้อยก้อยเนาะตัวนี้ครับ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นกำลังใจให้ผมหากล้วยถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องแน่นอนครับพี่น้องนี่แหละครับของดีราคาถูกครับมื้อนี้มาเปิดแบ่งราคา ถ้าจะพี่น้องเพิ่นสนจิตสนใจกล้วยตรงสี่เปิดราคาได้ห้อยก้อยไปนี่
เปิดไว้ราคาบ่แพงค่ะ 53,000 ค่ะ
53,000 บาท
ค่ะ
ฟังบ่ผิดเป็นบ่ห้อยก้อย
ฟังบ่ผิดแน่นอนค่ะ
ไม่ถ้าเพิ่นมีกล้วยแม่มัน กล้วยผูน้อย กล้วยใส่น้อยๆนี่ก็เปลี่ยนแลกเทิร์นได้เนาะ
ค่ะ เปลี่ยนแหลกตีเทิร์นได้ค่ะ
เปลี่ยนแลกตีเทิร์นก็ สมมาพาควรก็ตืมเงินกันมาเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
มีรถบริการไปส่งฮอดบ้านฮอดซองครับถ้าแต่เพิ่นอยาก มีรูปถ่ายรูปหยังให้เพิ่นแอดไลน์มาบ่ห้อยก้อย
แม่นค่ะ
เอาไลน์เบอร์ใดห้อยก้อยครับบัดนี้
0963766140 ค่ะ
0963766140 ครับ ID ไลน์กับเบอร์นี้เนาะห้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยง อยากได้ควายไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปกินหญ้าอ่อนเนาะห้อยก้อยเนาะฝนกำลังสิมาแมันบ่ นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับใบทองเพิ่นกับเจ้าเพชรสยามครับพี่น้องนี่ครับเจ้าเพชรสยามของผู้ใหญ่บ้านแคทได้ครับพี่น้องนี่เกิดจากพ่อลุงเพชร บ้านติ๊ก ควายไทยครับพี่น้องเกิดจากแม่เจ้าปีแม่ปีใหม่ครับพี่น้องครับ โอ้ ควายผู้ใหญ่บ้านแคทก็โตดีตัวครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวงามนะครับพี่น้องนี่เป็นสายลุงเพชรเนาะห้อยก้อยเนาะ นี่ครับเป็นสายลุงเพชรครับพี่น้องป๊าดครับพวกนี้ ของใหญ่ๆสวยๆมันนี่เขาก็ว่าเปิดราคาไว้ที่ 53,000 บาทน้อยกว่าเนาะ นี่ครับ 53,000 บาทพี่น้องกับพิจารณาเอาครับว่าถูกหรือแพงก็อยู่กับพี่น้องที่ซื้อกันม้อยก้อย
ค่ะ
แต่ว่าราคานี่ร่วมทรงนะครับเด้อภาคอีสานครับนี่ครับเอาจูงง้นกันครับเอาจูงง้นไปงามๆไปไกลกัน นี่ครับ เป็นยางงามงามครับพี่น้องมึงนี่ครับ แม่ท้องลูกตัวที่สองกับเจ้าเพชรสยามได้7 เดือนอีก3 เดือนเอาไปกินต้มน่องม้อยก้อยนี่
ค่ะมาประรุ่นกินน้องค่ะ
นี่ครับโอ้ยเอาจะถามงามของก้อยเขายืนงามเหรอครับวันนี้มั้งครับ นี่ครับป๊าดครับมึงครับถอยหลังจิกน้อยก้อยเฮา ช่วยความงามมื้อนี้ นี่ครับนี่ครับอันมื้อนี้มาเปิด2รายการเนาะก้อยเนาะ
ค่ะ
2รายการสวยๆงามๆเลยครับพี่น้องนี่ครับรายการแรกตัวแรกแขกมันก็ สวยแล้วครับเปิดหัวมามื้อนี้ครับลูกสาวพ่อเก้าเจริญมั้งครับ หน้าดังคมเนาะไอ้แม่นคนนี่ฝรั่งเนาะก้อยเนาะ
ค่ะ
นี่ครับโอ้หน้าตาดีครับดังคมครับมื้อนี้ท้ายกลางแก่งเลยครับมื้อนี้ครับ เป็นวันที่24 เมษายน 2568แล้วพี่น้อง ห้อยก้อยว่ามื้อนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่น้องนะครับเนาะ โอ้สุดจัดเลยครับแม่นี่แม่ผมแนะนำนะครับพี่น้องถ้าผู้มีเงินแล้วก็ซื้อไปเขาคอกเขาฟาร์มได้ครับถ้าผู้มีเงินหน่อยก็เอาข้วยมาตีเทิร์นครับ มื้อนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับพี่น้องมีแม่มันข้วยผูไงข้วยผูที่มันเอาบ่อยู่เด้อพี่น้อง อยากมาแลกมาเทิร์นกันก็จังตีราคากันครับตามระยะทางแหละครับพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งแม่ที่สองผลต่อเฮามื้อพี่น้องเฮา เอานี่เป็นแม่ที่สองกันบ่ให้ก้อยนี่
ค่ะเป็นแม่ที่สองค่ะ
แม่ที่สองสถานะเป็นแม่ให้ก้อยครับนี่
แม่นี่สูง146บวกลบค่ะเป็นแม่สาวท้องแรกค่ะ
เป็นแม่สาวท้องแรกสูง146บวกลบ สถานะบนทองก็พอได้ก็ให้ก้อย สถานะบนทองกับเจ้าโกเมืองเพชรเด็ก7 เดือนน้อยก้อยนะครับนี่ครับเจ้าโกเมืองเพชรครับ
ค่ะ
ของพอเลี้ยงเจด้วยครับพี่น้องคาตัวนี่หลายบาทนี่ครับ38 ล้านนี่ครับว่าเป็นตัวนี้ เป็นข้วยเผือกที่ห้อยก้อยไม่ได้ทอง โอ้นี่ครับเป็นข้วยเผือกด้วยครับพี่น้องในทองนี่ครับเจ้าโก้เมืองเพชรเป็นตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ทองกับโก้เมืองเพชรได้7 เดือนน้อยก้อย บาดนี้จุดเด่นเพิ่นเป็นห้อยก้อยตัวนี้ครับ
มีโครงสร้าง ค่ะ
โค้งสร้างไงหนาลึกแล้วก็อ่างไงเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ดูโค้งสร้างดีครับเอาไปเบิ่งภาพเบิ่งทางหน้าครับพี่น้องมา แม่ที่สองเนาะห้อยก้อยเนาะเป็นข้วยสาวทองแรก
ค่ะ
นี่ครับ ป๊าดเอาบอกจุดเด่นเพิ่นให้ก้อยเข้ามานี่
ตากระแต้มค่ะแก้มกระจำๆค่ะหน้าเขาก็เปิดดีค่ะ
หน้าเขาเปิดดีครับตาแต้มแก้มจ้ำเอิกเนื้อหนาบอกเผางี้ๆเนาะให้ก้อยมองเผาครับ บอกเผานี่เห็นว่าห้างเผิงงี้เนาะให้ก้อยเห็นปะ
ค่ะ
นี่ครับกีบเล็บงี้ครับโค้งสางงี้ครับตัวนี้ เป็นกล้วยสาวท้องแรกฟันแท้
มันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
หนึ่งคู่ครับป๊าดครับเบิ่งของเงี้ยงามครับพี่น้องเอาตอนหลังยังน้อยให้ก้อยเฮา นี่ครับป๊าดครับเบิ่งครับ จุดเด่นแม่นี่แนะนำพี่น้องแนะนำก้อยเพิ่นเป็นจังไดเนี่ยครับ
ค่ะแนะนำผู้ใดอยากได้เขาคอกเขาฟาร์มค่ะโครงสร้างง่ายหนาลึกอ้างดีค่ะตัวนี้สีดอกเหล้าพร้อมค่ะ
สีดอกเหล้าพร้อมนะครับเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านน้อยก้อยเห็นบ่
ค่ะ
นี่ครับถ่ายนี่หนางี้ไงนะครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้อง นี่ครับ จะถามงามของก้อยห้อง นี่ครับของนี้งามๆครับวันนี้ห้องก่อนมาเปิดแบงค์ครับ วันนี้เปิดราคาให้ก้อยแม่นี่ครับ
เปิดไว้ 63,000 ค่ะ
63,000 บาทสนจิตสนใจอยากมีคุ้ยผูใหญ่
ค่ะ
คุ้ยผูน้อยแม่มันที่บ่ทองน้อยก้อยเนาะเอามาแลกเพียนได้เนาะครับเป็นบ่
เอามาแลกมาตีเทิร์นกันได้ค่ะ
มาแลกมาตีเทิร์นได้แล้วก็เติมเงินผมมาค่ารถค่าลากก็จังบอกกันน้อยก้อยเอาจุงวนให้ผมเมืองน้อยก้อยเฮาจุงยางไกลๆเพิ่นกันเฮา นี่ครับเมืองทายางครับพี่น้อง นางไทยใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ครับเป็นกล้วยสาวทองแรกครับฟันแท้หนึ่งคู่ครับพี่น้อง โอ้นี่งามเลยพี่น้องตัวนี้ครับเป็นกล้วยสาวทองแรกครับ เที่ยวพี่น้องบนสุดที่สนใจอยากเข้าไปชมกล้วยเดี๋ยวมาได้กล้วยเข้ามานี่
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
มาบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเอาดึงเดินไปดีก้อยมันบิดครับมันบิดเดินไปดีๆดึงไปทั้งตรงนี้ก้อยดึงไปดึงงามครับจัดทางมันงามเลี้ยงไปมันงามครับ นี่ครับพี่น้อง ก็อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ของอยู่สวยงามๆหมดเลยห้อยก้อยมาเปิดแบงค์ครับนี่ ครับเป็นกล้วยสีดอกเหล้ากันเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับไอดีไล่เบอร์ได้ห้อยก้อยป่ะนี่
096 376 6140 ค่ะ
ไอดีไล่กับ 0963766140 นี่นะครับพี่น้องของดีราคาถูกเปิดไปราคาได้กับห้อยก้อยตัวนี้
3,000 ค่ะ
63,000 บาทแม่สาวท้องแรกสูง146บวกลบ หนาอ่างลึกดีครับตัวนี้ครับไม่ต้องผิดหวังหรอกพี่น้องผู้ใดกำลังมองหากล้วยอยากจะกล้วยไปเขาคอเขาฟาร์มนะครับเนาะ นี่ครับตาเต็มแจ่มจ้ำดีครับ อึกหนาเผางี้ครับพี่น้อง ชุดนี้ก็เปิดถือในห้อยก้อยไม่เป็นอะไรครับกล้วยนี่
ได้มาแบบถูกๆกับแบ่งปันออกไปถูกๆค่ะ
ได้มาถูกๆกับแบ่งปันไปถูกๆนะครับเนาะช่วงนี้คนก็ใส่เงินหลายเนาะห้อยก้อยเนาะหลังสงกรานต์มานี่เนาะครับเป็นห้อยก้อย นี่ครับ ไผกำลังมองหากล้วยอยากได้กล้วยไปกินหญ้าอ่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับฝนกำลังสิมาแล้วครับสิเข้าเดือน6แล้ว ไปนอนน้ำใสๆครับพี่น้องของสวยๆงามๆครับ เอาฝากของดีราคาถูกอยู่ช่องได้ห้อยก้อย
ช่องทาง YouTube กอบค่อยงานละเอียดค่ะ
อยากได้ของดีของงาม ราคาถูกๆเป็นกันเองเนาะห้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
ต้องติดตามที่ช่องทาง YouTube
กอบค่อยงามละเอียดค่ะ
ก๊อฟควายงามละเอียดและอีกช่องทางหนึ่งคือเพจก๊อฟควายงามละเอียดมาให้ก้อย
ค่ะ
มี2ช่องทางนะพี่น้องเด้อ ID ไลน์กับเบอร์นี้นะครับพี่น้อง 0963766140 ครับ ไผที่กำลังมองหากล้วยอยากไปเขาคอกเขาฟาร์มอยากไปขุนอยากเอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้า นี่นะครับ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube ก๊อฟควายงามละเอียดด้วยพี่น้องเอาฝากช่อง YouTube เฮาหน่อยก่อนวันนี้
ค่ะฝากช่อง YouTube กอบค่อยงามละเอียดนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สนจิตสนใจเอาไปเลี้ยงกับติดต่อเข้ามาด้วยค่ะ
ติดต่อเขามาได้นะครับเนาะมีรถบริการส่งครับพี่น้อง นี่ครับของสวยๆงามๆครับเพิ่นอยากตื่นแม่งจักหน่อยเนาะให้ก้อยว่าแม่งหลายเนาะ
แม่งหลายค่ะ
ทายกลางทุ่งนาเลยครับมื้อนี้ ก็ ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับเด้อผู้ที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ